งานเกี่ยวกับพวกไอ้นั่น มันไม่ค่อยว่างหรอก
โทรไปแล้วพี่ตีไม่ว่างทำงาน
ทำงานไอ้เนี่ยพวกสายฉุกเฉินอ่ะ
ขอไมค์พี่แบท
จ้ะ
ลุงวิโรจน์
ถ้าเขาว่างต้องวันอาทิตย์
ได้ค่ะเดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายก่อน สวัสดีค่ะลูกเพจอีจันค่ะ ตอนนี้ลุงวิโรจน์สวัสดีค่ะลุงวิโรจน์ตอนนี้คือเราอยู่ในจุดที่เจอศพของน้องเก๋ใช่ไหม
ไม่รู้ชื่ออะไร
<laughs> ที่ลุงเจอเมื่อ10 ปีที่แล้วคือบริเวณนี้เหรอเขามีข่าวว่าเจอโครงกระดูก
นู่นอยู่ตรงนู้น แถวนู้น
นู่น
แถวนู้นแถวนู้นแถว
800 เมตรถัดจากถนน
ได้ ประมาณ800
เมื่อ10 ปีที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะลุง
เขาเผาไอ้นี่เผาป่าเผาอะไรกัน
เผาป่า
เผาป่ามันเป็นนาลังอ่ะ
เขาเผาอยู่แล้วเหรอคะ
มันก็ปีหนึ่งก็เผาทีปีก็เผาทีเนี่ย
เมื่อก่อนมันเป็นน้ำแบบนี้ไหม
ไม่เป็น
อ๋อเหรอมันเป็นเหมือนป่ารกๆอย่างนี้เหรอคะ
อ๋อเป็นป่าแบบนู้นนะป่ามองไม่เห็นอะไรหรอก
แล้ววันที่เจอโครงกระดูกเกิดอะไรขึ้นคะลุงวิโรจน์
ก็ไม่ได้เกิดอะไรก็ เด็กมันขึ้นไปหาหนู
เขา
มันไปขุดหนูกันไปเจอ
คือตอนแรกอะเผาก่อน
เผาก่อน
แล้วก็
เขาเผาใครเขาเผาไม่รู้ตั้ง 3-4 วันนู่นแล้ว ตอนนี้ไอ้เด็กมันก็ว่างๆงานกันไงมันก็ขึ้นไปขุดหนู
ไปขุดหนูตรงนั้นเลย
นั่นน่ะ
มันมีทางเดินไปเหรอคะลุง
ประมาณนั้น ไม่มีหรอก
แต่ว่าเลาะป่าไป
มันมีถนนอยู่เส้นหนึ่งเส้นในนู่นอ่ะ
ค่ะ
แถวต้นมะพร้าวนู่นอ่ะมันจะมีถนนเส้นหนึ่ง นั่นน่ะเห็นต้นมะพร้าวไหม
โอเค
นั่นน่ะคนตายมันจะอยู่ตรงนั้นอ่ะตรงนั้นพอดีเลย
อยู่ตรงกับต้นมะพร้าวเลย
อยู่ตรงกับต้นมะพร้าวอ่ะ
แล้วในวันที่เจออะค่ะเจอโครงกระดูกนี่ใครเป็นคนเจออะค่ะ
น้องชายเจอ
น้องชายของลุงวิโรจน์เนี่ยนะ
น้องชายเจอก่อน
เขาไปเจอได้ยังไง
แล้วก็ ขึ้นไปหาหนูกันอ่ะ
แล้วไปเห็นว่าเป็น คน
ก็มันตามไปเห็นยังไงก็ไปเห็นหัวกะโหลกก่อน เพราะว่ามันมีขี้เถ้าปิดมั่งอะไรมั่ง มันก็มีแบบ ชิ้นส่วนเป็นชิ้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 นเงี้ย
ค่ะ
เป็นกระดูกมี แขนกับขานอกนั้นก็กระจายหมดแล้ว
อ๋อคือที่เห็นชัดเลยคือเป็นกะโหลก ก็เลยคิดว่าเป็นคน แล้วตอนนั้นลุงก็ได้เข้าไปเจอกับเขาไหม
ก็น้องมันมาตามก็ไปดู พอไปดูพักเดียวมูลนิธิเขาก็มา
แจ้งไปกับมูลนิธิตอน12 ปีที่แล้วพื้นที่ตรงนี้มันเป็นที่ของใครอะค่ะ
ชื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยล่ะเขาห้ามทำ
เมื่อ
มันเป็นที่แบบ เป็นฟาร์มเป็นที่เป็นฟาร์ม
ที่เอกชน ค่ะ
ที่เอกชนมันเป็นฟาร์มกันเขาเลยห้ามทำมันนานมาก20 กว่าปีนู่น
อือฮึ
20 กว่ามันก็รกรังอยู่งั้นน่ะ
ค่ะ แล้วตอนที่ น้องชายมาตามเราไปเจออะค่ะลุงเห็นอะไรบ้าง
ไม่เห็นก็เห็นแต่กระดูก
เสื้อผ้าก็ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
อ่าฮะ
ก็มีกระโหลกก็มีแบบเป็นจุดอะมีกระโหลกมี ขี้โครงตามแบบเป็นรูปอย่างนั้นอะก็มีอย่างละชิ้นนิดๆหน่อยๆนอกจากนั้นมันหายไปหมดแล้วมันนานมันน่าจะนานมาก
มันเปลี่ยวไหมคะ
ถามว่ามันเปลี่ยวไหมก็มันก็ไม่มีใครกล้าเข้ามันรก
เมื่อ10 ปีที่แล้วมันหนักกว่านี้อีกใช่ไหม
อู้ยคนละเรื่องเลย
อ๋อ
ไอ้นี่เขาเพิ่งมันเตียนได้ปีเดียวเอง
อืม แล้วหลังจากที่เจอก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบถูกไหม
ไอ้ พวกกันนั่นน่ะลูกชายเขาเป็นมูลนิธิ
ค่ะ
เขาก็เรียกนะวอให้มันเรียกตำรวจด้วยอะไรด้วย มาดู
บ้านคุณลุงอยู่แถวนี้เหรอคะ
อยู่ตรงนี้ ติดเนี่ยอยู่แถวนี้แหละ
แล้วคนแถวนี้เขาแตกตื่นกันไหมคะตอนที่
ไม่มีเลย
จริงเหรอ
ไม่มีใครนั่นเลยก็คือว่าตามปกติ
อืมก็เหมือนพบศพ
ก็ ก็แบบพวกเราไปเจอปุ๊บก็ ไม่ได้สนใจอะไรก็กองพิสูจน์หลักฐานมาเราก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำอะไร
อืม
กองพิสูจน์หลักฐานมาเขาก็ทำงานของเขาเราทำอะไรไม่ได้หรอก
แล้วคิดไหมคะว่าพื้นที่นี้มันจะอยู่ดีๆจะเจอโครงกระดูกคนเจอในความคิดของ
มันก็แปลก มันก็ยัง มึงเอามาทิ้งมาทำไม <laughs> เราก็ไม่รู้ในเรื่องนี้เห็นตอนแรกก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ก็ไม่คิดว่าจะมี เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ใช่
ลุงแล้วลุงคิดไหมว่าจะมีแบบการฆาตกรรมอะไรเกิดขึ้น
ไม่ได้คิดอย่างนั้นคิดว่ามันน่าจะตายจากที่อื่นแล้วมาทิ้งมากกว่า ที่คิดกันอย่างนั้นนะ
เพราะว่าคนแถวนี้ไม่น่าทำอย่างนั้นหรอหรือยังไง
ไม่มีอ่ะ ก็มันคนรู้จักกันทั้งนั้น
แล้ว จนถึงตอนเนี้ย ลุงก็ไม่ได้รู้เลยใช่ไหมว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง
ไม่รู้เลย
แค่เป็นคนพบ
แค่คนพบก็ไม่รู้ว่าใครก็ยังคุยกันคือใครอะไร
อืม
แล้วตำรวจเข้ามาเขาก็เก็บของเขาไปเราก็ไม่ได้สนใจ
ค่ะ พื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นของเอกชนใช่ไหม แล้วเวลาเห็นว่ามีการเผาป่าเพื่อหาหนูนา คนแถวนี้เขาหาหนูนากันบ่อยเหรอคะ
มันก็บ่อยอ่ะนอกจาก เนี่ยมันแถวเนี้ย ตรงเนี้ยโดยมักเขาจะหากันปีนึงอ่ะ
อืม
พอหน้าแล้งเขาก็จะมีคนจุดไฟให้แล้ว พอมันเตียนทีเขาก็ไปหาหนูกัน
ด้วยความที่แถวนี้มันไม่มีบ้านคน
มันก็มีอยู่ที่เห็นนี่
มีเรื่องเล่าไหมคะว่าเขามาขอความช่วยเหลือหรืออะไรบ้าง
ไม่มีเลยนะ เงียบ
แค่เราเจอแล้วก็เข้ากระบวนการยุติธรรม ลุงรู้ไหมว่าเขาเป็นศพนิรนามถึง12 ปีเลย
ไม่รู้อ่ะ ก็ไม่ได้สนใจ
เจอแล้วก็แจ้งตำรวจแต่ว่าวันนี้ เขาเจอญาติเขาแล้วนะ ลุงเป็นคนเจอเขาคนแรกแล้ววันนี้เขาเจอญาติกลับได้กลับบ้านแล้วลุงรู้สึกยังไง
ก็ดีแล้วอ่ะ ก็ดีใจด้วยได้กลับบ้านนาที
10 กว่าปีเนาะ
นะ คนหายตั้งเป็น10 ปี
แล้ว
ยังดียังเจอ
อือฮะ
ก็แปลกก็รับว่าเก่งอ่ะ ยอมรับว่าเก่ง10 กว่าปีนี่ยังเจอ
คิดว่าคงไม่มีความหวังด้วยซ้ำ
นั่นน่ะเด้
แล้วลุงดูจากพื้นที่ตรงนี้อ่ะ ถ้าสมมติว่ามีการพาเข้าไปมีคนพาเข้าไปจริงๆไปคนเดียวได้เหรอ ลาก
ไม่
มันไม่มีทางไปเลยนะ
หมามันก็มันนะอ่ะ มันไกลนะ
ต้องเป็นคนในพื้นที่ไหมถึงจะรู้ทางเข้าไป
ไม่ ล่ะ ก็ดูคนพื้นที่มันก็ไม่มีอะไรนะ ละแต่เราก็ไม่รู้มันในตั้งแต่จัดสรรมาอยู่เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าโอ้เดี๋ยวนี้คนมันเยอะแล้ว
เมื่อก่อนเขาที่ตรงนี้เขาทำอะไรอะคะลุง
รุ่นเป็นทุ่งนาเป็นรุ่นเก่าเขาก็ทำนากันอยู่
ทำนา ทุกวันนี้เหรอ
แล้วก็มา เป็นฟาร์มกันพอเป็นฟาร์มปุ๊บก็20 กว่าปีนู่น
อือฮึ
20 กว่าปีเขาก็มาห้ามทำ
ไม่ให้ทำนา
แล้วก็เพิ่งจะมาทำเนี่ยได้ปีเดียวที่โดนภาษี10 เท่าเนี่ยละ <laughs> เนี่ย เขาถึงได้ให้ทำ
ค่ะ แต่ว่าณตอนนั้นคือหลังจากที่เจอโครงกระดูกแล้วเราก็ ไม่ได้ดำเนินการยังไงต่อให้ตำรวจทำมากกว่า
เออ ใช่ใช่เพราะเราเป็นคนแค่เจอเฉย
แล้วชาวบ้านแถวนี้เขาหวาดกลัวหรือผวาอะไรไหมคะ
ๆ ไม่มีหรอก ก็มีแต่โครงกระดูกจะไปกลัวอะไร <laughs> แล้วมันอยู่ไกลมันไม่ใช่แบบอยู่ข้างถนนนี่ยังน่ากลัว
ก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันเนาะที่กว่าจะไปเจอได้เพราะว่าห่างจากตรงนี้ตั้ง800 เมตรเนี่ย
อืม แบบมันนานอ่ะมันนานมาก
คนมาดูเยอะไหม
ไม่มีอ่ะมีพวกขุดหนู มีขุดหนูแล้วก็มีตำรวจมาก็แค่นั้นเอง เขาก็รู้กันเขามีแค่เขาบอกเหลือเจอแต่โครงกระดูกเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรกัน
โครงกระดูกถูกไฟไหม้
เออ
แล้วลุงเชื่อไหมว่า เรื่องนี้ต้องเป็นการฆาตกรรม
ไม่รู้เราสันนิษฐานไม่ถูกเหมือนกัน ว่าโดนอะไรมา
แต่นาทีที่เราเจอเราก็ไม่ได้ตกใจเหรอคะ
เนี่ย มันไม่มีอะไรกลางวันน่ะ
เจอก็คือเจอ
เจอก็คือเจอแล้วมันไม่ใช่เจอคนเดียวมันเจอกันตั้งหลายคน
ไปหาหนูด้วยกันหลายคน
ไปหลายคน
ค่ะ แต่คนแถวนี้เขาก็รู้กันหมดว่าเคยเจอเคยมีเหตุการณ์เจอโครงกระดูกที่นี่ เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
ก็ไม่ได้อะไรมันไม่มีใครแตกตื่นอ่ะ เพราะแถวเนี้ยตามแยกตามอะไรมันตายกันบ่อย <laughs> โดนรถชนตาย
จริงเหรอ
มันก็ไม่มีอะไรนะ
มีคนตายบ่อยเหรอคะที่นี่
มีบ่อยรถชนกันตายเลย
แต่ไม่ใช่การตายแบบปริศนาแบบนี้นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
มันคนละอย่างกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะลุงเดี๋ยวให้ดูพื้นที่น้องเกดหันให้ลูกเพจดูตรงนี้นะคะคือจุดที่เมื่อเช้าเนี่ยเราพาคุณพ่อมาจุดธูป พาลูกสาวกลับบ้านเนาะเมื่อเช้าพื้นที่ตรงนี้อะค่ะเป็นพื้นที่รกร้างเมื่อก่อนประมาณปี 2556เนาะคุณพ่อคุณลุงที่เจอ
56 57 นี่แหละ
ปี 2556 12 ปีที่แล้ว
10 กว่าปีอ่ะ
ผ่านมา10 กว่าปีแล้วนะคะเมื่อก่อนตรงเนี้ยก็เป็นที่รกร้างกว่านี้อีก
อุ้ยเป็นป่างั้นนะ
มีแต่ป่าใช่ไหม
ใช่มีแต่ป่างั้นเลย
จุดที่พบอะค่ะลูกเพจค่ะนับกอหญ้าเนี้ยไปเขาบอกว่าเป็นกอที่3ซึ่งข้อมูล
ตอนที่สองนั่นแหละแถวนั้นอ่ะสามอ่ะ
2 3ข้อมูลจากตำรวจบอกว่าห่างจากตรงนี้ไปประมาณ800 เมตรนะคะก็คือทางครอบครัวของน้องเก๋เนี่ยเขาบอกว่าไม่เชื่อหรอกว่าลูกสาวเขาจะมานอนตายเองที่ตรงนี้เพราะดูจากพื้นที่จากถนนเข้าไปข้างในเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ดูจากที่คุณลุงยืนอยู่เนี่ยเราใกล้กับถนนมากนะคะแล้วก็เข้าไปข้างในตรงนู้น800 เมตร คุณพ่อของน้องเก๋บอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ลูกสาวเขาจะมาตายเองลุงคิดไงลุงก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
ไม่น่าใช่ <laughs> จะเข้าไปได้ยังไงรกซะขนาดนั้น
แต่ถ้าเป็นคนในพื้นที่เรารู้จักกันหมดใช่ไหมว่าใครทำอะไรยังไง
เออ น่าจะตายที่อื่น
คิดว่าเป็นความคิดของลุง
คิดว่า น่าจะตายที่อื่นแล้วเอามาทิ้งอะไรเงี้ย
ด้วยความที่ตรงนี้เปลี่ยว
อืม
ตอนกลางคืนนี้ไฟสว่างไหมคะ
สว่าง
ตอนนี้อะเนาะแต่เมื่อ 10 ปีที่แล้วล่ะ
ตอนนี้ โอ้ยมัน10 ปีที่แล้วมันก็มีนะ
อ๋อ
มันก็ยังมีไฟ ต้นเว้นต้นอ่ะ ต้นเว้นต้นหนึ่ง
ค่ะ แล้วลุงรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ศพที่เราได้เจอเขารู้แล้วว่าสุดท้ายแล้วเธอเป็นใคร
มันก็ดีใจพ่อแม่เขาเจอแล้วมันก็ดีอ่ะ ก็ยังว่าเก่งไง
นอนโดดเดี่ยวมาตั้งนานเนาะ
โอ้โห10 กว่าปีอะนะ
ค่ะ เข้าใจได้เลย
เออ
ขอบคุณคุณลุงนะคะค่ะลูกเพจนี่ก็คือเราได้มาพูดคุยกับคุณลุงที่เจอศพ
ครับครับครับ
เจอโครงกระดูกดีกว่าเรียกว่าโครงกระดูกดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนที่ไปเจอเนี่ยคือ
อืม
ระบุไม่ได้เลยว่าเป็นใครแล้วก็ระบุไม่ได้เลยว่าเสียชีวิตยังไงรู้แค่ว่าเป็นโครงกระดูกตรวจสอบมาเนี่ย แพทย์ก็ไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้นะคะแล้วก็ ระบุได้แค่ว่าเป็นผู้หญิงแค่นั้นเองนะคะสุดท้ายไปตรวจ DNA เธอกลายเป็นศพนิรนามประมาณ12ปีนะคะแล้วก็ไปตรวจ DNA พบว่า เป็นน้องเก๋ที่พ่อกับแม่แล้วก็มูลนิธิกระจกเงาเนี่ยตามหามากว่า12ปีค่ะ นี่คือพื้นที่ที่เธอแบบต้องนอนอยู่โดดเดี่ยวลำพังแบบนี้นะคะอยู่ย่านลาดกระบังค่ะ เมื่อก่อนเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ป่ารกร้างนะคะอยู่ลาดกระบังคือน้องเก๋เนี่ยเขาไปทำงานอยู่ที่แหลมฉบังชลบุรี เป็นสาวบุรีรัมย์ค่ะหลังจากเรียนจบปริญญาตรีเนี่ยก็ไปทำงานเป็นสาวโรงงานที่แหลมฉบังชลบุรีแล้วก็ทำงานได้ประมาณสักปีนึงอะค่ะ ก็ขาดการติดต่อจากครอบครัวไป ขาดการติดต่อจากครอบครัวทางบ้านก็พยายามตามหาว่าไปไหนหายไปไหนยังไงนะคะแล้วก็ไปรู้ว่ามีเพื่อนคนนึงเนี่ยมาส่งให้ขึ้นรถ มากรุงเทพเพราะว่ามีคนสนิทอยู่ที่ลาดกระบัง ใช่ค่ะก็พยายามตามหา ทางมูลนิธิกระจกเงาก็เทียบ DNA กับศพนิรนาม 15-16 รายอะค่ะปรากฏว่าตรงกันจนเทคโนโลยีมันพัฒนามากขึ้นฐานข้อมูลของศพนิรนามมันสามารถเช็คได้ทั่วประเทศอะนะคะก็เลยต้นปี 2568 นี้เนี่ยก็ไปเก็บ DNA ของแม่น้องเก๋อีกทีนึงนะคะแล้วก็ผล DNA เพิ่งออกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี้เองนะคะว่าเธอคือน้องเก๋ที่พ่อกับแม่พยายามตามหา 12 ปีตอนนี้เป็นศพนิรนามแล้วก็ศพเนี่ยถูกฝังอยู่ที่สุสานศพนิรนามที่ชลบุรีค่ะวันพรุ่งนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็จะนำโครงกระดูกของน้องเก๋เนี่ยค่ะมาให้กับพ่อและแม่นะคะอยู่ที่สถาบันนิติเวช ก็พรุ่งนี้พ่อกับแม่ก็จะพาน้องเก๋เนี่ยกลับบ้านแล้วก็ไปบำเพ็ญกุศล ต่อไปนะคะอยู่ที่บ้านเกิดที่บุรีรัมย์ค่ะไม่รู้ว่า ตอนเสียชีวิตเนี่ยมานอนเสียชีวิตอยู่คนเดียวแบบนี้นานแค่ไหนแล้วเพราะตอนเจอก็เป็นกระดูกไปแล้วนะคะแต่ว่าขาดการติดต่อไปตั้งแต่ปี66ปี56แต่มาเจอโครงกระดูกเนี่ยปี57นะคะสุดท้ายแล้วก็ ทางพ่อกับแม่ก็ คิดว่าเรื่องนี้มันต้องมีอะไรมากกว่า ที่เธอจะมานอนเสียชีวิตอย่างเดียวแน่นอนนะคะคุณพ่อเนี่ยบอกกับอีจันว่าคิดว่าต้องมีคนทำให้ลูกเขาตายแน่ๆก็เลย ดำเนินการในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะคะหรือแฟ้มคดีนี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะหาว่าสุดท้ายแล้วเธอเสียชีวิตได้ยังไงใครเป็นคนอยู่กับเธอเป็นคนสุดท้ายซึ่งทางตำรวจสภ.จระเข้น้อยอะค่ะก็มีการสอบปากคำคุณพ่อไปแล้วในวันนี้นะคะแล้วก็จะเรียกพยานอีกประมาณ 3-4 ปากมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะหวังว่า เราจะได้รู้กันในเร็วๆนี้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เก๋อยู่กับใครเป็นคนสุดท้ายมีคนทำให้เธอตายหรือว่าเธอตายได้ยังไงนะคะหวังว่า ความจริงมันจะกระจ่างในเร็ววันนะคะแล้วก็อีจันต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องเก๋ด้วยนะคะเดี๋ยวให้ดูพื้นที่ที่เราเจอตรงนี้ น้องซูมไปสิตรงเนี้ยค่ะ น่าจะกอที่3กอที่3ประมาณเนี้ย นี่คือที่ ที่พบโครงกระดูกขอบคุณนะคะคุณลุงขอบคุณค่ะ นี่คือที่ที่พบโครงกระดูกค่ะจนถึงตอนนี้พื้นที่ตรงนี้ก็ยังเป็น ก็ไม่เชิงรกร้างซะทีเดียวเพราะมันเป็นทุ่งนาก็มีชาวบ้านมาทำนาแต่เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยก็อาจจะรกกว่านี้หน่อยนะคะถ้าวันนั้น ไม่มีชาวบ้านไม่มีคุณลุง ไปเผาป่าเพื่อหาหนูนาเนี่ยก็คงไม่รู้ว่าเธอจะนอนเสียชีวิตโดดเดี่ยวแบบนั้นอีกนานแค่ไหนนะคะลูกเพจคะยังไงก็ รอติดตามนะคะ เรื่องนี้ ไปกับอีจันค่ะเราก็จะรายงานความคืบหน้าของทั้งคดีนี้นะคะแล้วก็รายงานเรื่องของการนำ โครงกระดูกของน้องเก๋เนี่ยกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บุรีรัมย์นะคะบ้านเกิดของเธอวันนี้12 ปีค่ะที่จากบ้านมาไกลนะคะวันนี้เธอกำลังจะได้กลับบ้านกลับไปสู่อ้อมอกของพ่อกับแม่ค่ะ ต้องตามสอบสวนแฟนคนนี้ที่อยู่ลาดกระบัง คิดว่านะคะคิดว่าคนที่ มีความเกี่ยวข้องกับเก๋ทั้งหมดนะคะตำรวจน่าจะเรียกมาสอบนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ความยากก็คือ ระบุอะไรไม่ได้เลยนะคะจากโครงกระดูกเองระบุสาเหตุการตายก็ไม่ได้นะคะเสียชีวิตมานานแค่ไหนแพทย์ก็ระบุไม่ได้ในแฟ้มคดีนะคะซึ่ง คนที่จะสามารถ ระบุเรื่องนี้ได้ดีที่สุดคงเป็นคนที่อยู่ใกล้กับตัวเก๋ในตอนนั้นนะคะคนที่รู้ว่าเก๋ทำอะไรที่ไหนยังไงสุดท้ายแล้วนะคะถ้ามีการสอบปากคำหรือมีความคืบหน้าในเรื่องคดีนี้ยังไงเดี๋ยวเราจะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะลูกเพจรอติดตามเรื่องนี้ได้ที่อีจันค่ะเดี๋ยวตอนนี้ปอขออนุญาตลง Live ไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ